สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดู ต้นย่านาง ที่เราปลูกใส่กระถางไว้ ตอนนี้เขาเกิดเป็นพุ่มสวยงาม นี่คือลักษณะการปลูกย่านางที่ถูกวิธีนะครับ เราปลูกให้เขาเป็นพุ่มอย่างนี้เวลาเราเก็บ เก็บง่าย นะครับ ถ้าเราปล่อยขึ้นต้นไม้เก็บไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาไปของเขาเรื่อยนะครับ นี่คือ ต้นย่านางที่เราได้จากการชำเถาแล้วก็เอามาปลูกในใส่กระถาง แนะนำนะครับพ่อบ้านแม่บ้านถ้าจะปลูกย่านางไว้สักต้นหนึ่งให้ปลูกลักษณะนี้นะครับ เรามีกระถาง เก่าๆหนึ่งใบ ขนาดย่อมๆนะครับ แล้วก็ ไม้ค้างเป็นไม้ธรรมดานี่แหละครับเอามาเสียบแล้วก็เอาย่านางที่เราชำเถาแล้วมาวางปลูกลงไปในต้น แล้วก็ปล่อยให้ขึ้นมา ใส่ปุ๋ยหน่อยนึง รดน้ำวางไว้ในที่ใต้ร่มไม้สูงใหญ่ให้เขาโดนแดดบ้าง ไม่โดนบ้างก็ได้นะครับ ถ้าเขาอยู่ในแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ใบเขาจะเล็ก แต่ถ้าอยู่ในร่มมากเขาจะชอบนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของย่านางนี่ก็คือเขาจะเกิดอยู่ในร่มไม้ใหญ่ นี่คือวิธีการปลูกย่านางที่ถูกต้องนะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลแนะนำนะครับ ถ้าจะปลูกปลูกใส่กระถาง แล้วก็วางไว้ข้างบ้าน เวลาเราจะเก็บใช้สบายครับง่ายๆ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากเกษตรรั้วบ้านชาแนลครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ